นี่ก็คือบ่ได้มาขออิหยังนำมากมายพอ
ครับ
อยากมาขอโชคขอชัยคือขอสามโตบนสองโตล่างขอให้มันเป็นจริง บ่ว่าได้สิอยู่ทุกทั่วแห่งหนตำบลใดก็ดีให้เพิ่นได้ มากราบมาไหว้มาสักการะบูชา ลูกเต้าเหล่าหลานได้เฮ็ดได้สร้างขึ้นมา ก็ขอให้มีชื่อมีเสียง บ่ว่าแต่สิอยู่ไสก็ดีอยู่ต่างประเทศก็ดีหรือว่าอยู่แห่งหนตำบลใดในจักขุทวาร ให้ได้มากราบมาไหว้ ย่าพ่อ ผู้ที่มีหูแก้วตาทิพย์ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชก็ดีที่ผู้ข้าเองมามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาขออีหยังนำมากมายพอ อยากมาขอโชคขอชัย คือขอสามโตบนสองโตล่าง เบิ่งให้มันคักๆเบิ่งให้มันดีๆพอ เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีพร้อมถึงเจ้าไฮ่เจ้านาหรือว่าเจ้าฮั้วเจ้าสวนพร้อมถึงเจ้าห้วยเจ้าหนอง ผู้ที่รักษาอยู่ในฐานที่ที่นี่ก็ดี ผู้ข้าเองก็จะได้ขอคืนร่างให้แก่ผู้ข้าเบิ่งอีพ่อ
เอากระดาษไว้ทั้งทีกระดาษไว้ทั้งที มานะครับ 493 แล้วก็43
FC
อ้าวใจกันแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมจ้า 493
493
สาธุสา
FC ดูอีกครั้งหนึ่งแคปหน้าจอนะครับนี่นะครับตัวเลข
ทีนี้ก็ขอ แม่นางธรณีก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในฐานที่ที่นี่ก็ดี ให้นำมาบันดลบันดาลให้นำมาซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานให้เพิ่นได้จักงวดน้อยพอ ตัวนี้คือเพิ่นบ่บอกเด้อเพิ่นบอกว่าสิให้หมู่เจ้าไปเรื่อยๆซะ ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาเพิ่นบอกว่าอย่าลืมเอาหวานมาให้เพิ่นนี่เด้อ
ของหวานครับ
ครับสาธุของหวาน
หลานได้กันแล้วก็มาซอยกันคนละเล็กละน้อยเด้อได้เฮ็ดได้สร้าง
ครับไว้คุณจับตัวนี้ไหมครับนี่
ได้เฮ็ดได้สร้างได้
จับอันนี้
เสร็จสัตว์ไปให้มันแล้วซา พอสิมาซอย
บอกเอาขา
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิซอย ไปจนกว่าสิสำเร็จลุล่วงเด้อ ทีนี้เพิ่นบอกว่างวด ผู้ใดล่ะโทรมา มันอยู่ รู้แจ้งเป็นจริง
เพจผมมีเสียง
บ่ว่าสิเป็นพร้อมแท่งว่าเฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีนั่นคือขอโทษขออภัยขอโหสิให้แก่ผู้ข้า
เพจผมมีเสียง
ถ้าหากว่า ลูกเต้าเหล่าหลานยัง มีบุญญาบารมีอยู่ หรือว่าบุญญาบารมีของผู้ข้ายังมี หรือว่ายังหลงเหลืออยู่ก็ขอให้ซอยเหลือผู้ข้าให้ซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานให้เพิ่นได้ไปกินไปใส่เด้อให้เพิ่นได้ไปเฮ็ดไปสร้างให้ญาติพี่น้องได้สักการะบูชา ซอยกัน ได้เฮ็ดได้สร้างขึ้นมา ลูกเต้าเหล่าหลานที่ได้มากราบมาไหว้สักการะบูชาบริยานสัตว์ส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าจะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน
3
3 4
3 4
4 3
4 3
034 034
034หรือเปล่า
บ่
บ่แมนบ่แมน
3 4 3 4 4 3ครับ
3 4 4 3เอาเรา FC ลองพิมพ์มาด้วยนะครับเป็นตัวไหนครับ
ใช่ไหม หรือ7
7
0หรือเปล่า
หรือ70
0
ปูต้องโบกดังๆเด้อลูกศิษย์
เดานะคะตัวนี้
อันนี้ตอนเดาก่อนที่เดา
เที่ยวนี่เพิ่นบอกว่าเอาให้ได้เด้อลูกเด้อ
ครับเอา
เที่ยวนี้นะลูกเต่าเราลาน ความคาดหวังไว้ ก็คือความฝันนี่พอ คือความอยากเนาะ มีปันไดเพิ่นก็ยังอยากก้าวหน้าอยู่บ่เศร้า นับภาษายังลูกเต่าเราหลานยังเฮ็ดไห้ใส่หน้า เฮ็ดอยู่บ่เศร้าก็ยังขาดเขินๆได้อีพอ ที่มามื้อนี้ผู้ขาเองก็อยากมาขอนำหลายๆ ผู้ขาคือบ่ได้มาลบมากวนเด้บ่ได้มาข่มเหงเต็งได้แนวใด คือมาด้วยความดีถ้าหากว่ามีหยังสิ่งใดที่ดีๆก็ให้ตอบแทน ลูกเต้าเล่าหลานมาเบิ่ง บ่ว่าจะสิอยู่ทั่วแห่งหนตำบลใดก็ดี อยู่ต่างหาเลือกร้อง ห้องหาก็ได้ขออัญเชิญ ให้ปลดให้ปล่อยเข้ามา ได้ผู้ข้าได้เว้าได้ถามได้เว้าได้จาเบิ่งอีพ่อ บ่ว่าแต่สิอยู่ในสถานที่หม่องนี้ก็ดี หรือว่าอยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี บ่ว่าสิอยู่ทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออกหัวมาด้วยความดี
ขอบคุณครับขอบคุณ
ก็ขอให้ ครับนี่ก็ได้นำเข้ามาเป็นขันห้าขันแปดนะดอกไม้ธูปเทียนเข้ามากราบคารวะอาจารย์ก็ดีนะผู้ที่มีหูแก้วตาทิพย์ก็ดีจงขอนิมนต์ท่าน
อาจารย์แมวไม่เข้าหลายงวดแล้วเข้าครับไม่เข้าแต่งวดที่แล้วเนาะ เข้ามา 3งวด4 งวดติดๆแล้วนะครับอาจารย์แมวนะครับ
ได้ลงมาจับหัวยังขมอมให้แก่ธนุสิทธิ์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี
ก็ดูคลิปย้อนหลังเด้อพี่น้องนะครับผมใครที่ เข้ามาชมในขณะนี้เนาะ
กับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าในสถานที่ที่นี่จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน ให้นำเข้ามาสู่ในดวงจิตและดวงใจในองค์พระสัมมาสัมพุทโธ จงขอนิมนต์ท่านเร็วๆครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบ ผู้ใดล่ะโทรมา
มันอยู่
สังเกตดูอาจารย์แมวนะครับ FC นะครับ กำลังท่องคาถาอยู่นะครับ ปูมาแล้วนะครับเลื่อยนะครับนี่ เลื่อยนะครับเป็นเลื่อยมาปูมาแล้วเลื่อย เลื่อยมาแล้วครับเป็นพญานาคลงมานะครับ ปูพญานาคมาเป็นเลื่อยนะครับ เลื่อยเลื่อยดูมือครับปูเลื่อย เป็นการเลื่อยเหมือนกับปู พญานาคนะครับ ปูมาแล้วนะครับ ครับ สี่
สี่
สี่ ดูมือครับ
สี่
สี่
สี่อะไรเนาะ
สี่อะไรเนาะเดี๋ยวดู สี่สี่ครับ ดูมือนะครับดูมือเอาสี่สี่มาแล้วนะครับ
เลขสี่นะคะสี่
สี่นะครับ
สี่อะไรเนาะ
สี่อะไรเนาะนี่เนาะ ดูมือครับหมายแล้วครับ สี่
สี่
สี่สี่นะครับเป็นสี่
ครับ
สี่สี่
สี่อะไรเนาะดูเด้อสี่ สี่เก้า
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 สาม
สี่เก้าสาม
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 493ปู่ลูกหลานปึกเด้อ ต้องส่งเสียงหน่อยปู่
ก็ไปจะบอกว่าให้ตัดสินใจเอา
ครับ
เหตุจังไดก็จะได้เหตุได้สร้างต่อไปได้ลูก
ครับ
เบิ่งเอาให้ดีเด้อ ที่นี่เพิ่นบอกว่าสามตัวบนเบิ่งเอาให้คัก
สี่
ครับ
ค่ะ FC
สี่ครับ
49
49
48
48
3
สี่
493นะครับ FC เดี๋ยว
ครับ 93นะครับสำหรับพี่เมเดอร์นะครับ
สี่เก้าสาม
พิมพ์ไว้ในพิมพ์ไว้ด้วยนะครับใครจะเข้ามาดูแล้วพิมพ์ไว้ด้วยนะครับ
49
ว่าจะตรงที่เราเห็นภาษาใบหรือเปล่านะครับพิมพ์ไว้หน่อยนะครับ FC พิมพ์หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยนะครับ493
สูบยานะครับ
สูบยาผม
ขอสูบยานะครับผม
สูบยาเพื่อจะมีเสียงแรงๆนะครับเดี๋ยว
สามม้วน